โอ้ฮาแลนด์ปีศาจเลยนะครับ สิบสอง นัด ยี่สิบสอง ประตูนะ เมื่อคืนนี้เรือดำน้ำสีเหลือง บียาร์เรอัลครับ โดนทางแมนซิตี้อัดไปสองประตูต่อศูนย์ เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ร่างทองใครก็ฉุดไม่อยู่ครับ ล่าสุดซัดเพิ่มอีกหนึ่งประตูทำสถิตินะครับ ยิง สิบสอง นัดติดต่อกัน ยี่สิบสอง ประตูทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติ ในเกมที่แมนซิตี้ครับบุกไปอัดบียาร์เรอัลถึงถิ่น สอง ประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารอบลีกเฟสนะครับ ได้ประตูจากฮาแลนด์นาที สิบเจ็ด แล้วก็แบรนาโดซิวานาทีที่ สี่สิบ นะครับผม ต้องบอกเลยว่าเกมผ่านไป สิบ นาทีแรกเนี่ยแมนซิตี้ดูดีกว่าเยอะเลยครองบอลได้ซะเป็นส่วนใหญ่ มีโอกาสพาบอลไปลุ้นประตูบ้างแต่ไม่จะแจ้งพอนะครับ แล้วแมนซิตี้เนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำจากคนดีคนเดิมครับอลิงเบลาฮาแลนด์ซัดด้วยขวาตามน้ำลูกคัตแบ็กครับ มาให้กับลูอิสไม่เหลือซาก หนึ่งศูนย์ ทำให้สถิติยิงติดต่อกันเป็นนัดที่ สิบสอง นะครับ ได้ไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติเป็นประตูที่ สิบห้า ที่ทำให้แมนซิตี้เนี่ย แล้วก็รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ประตูถ้านับรวมทีมชาตินอร์เวย์ด้วยนะครับ อื้อหือ สิบห้า ประตูที่ทำให้แมนซิตี้นะเบียร์เรอัลครับก็ได้ลุ้นจากลูกยิงนอกกรอบของปั๊บเกครับลูกพุ่งหลุดเสาไกลออกหลังไปนิดเดียว แล้วก็เข้าช่วงท้ายครึ่งแรกแมนซิตี้ถ่ายบอลไปถ่ายมาหาช่องเจอเรื่อยๆนะครับ รูปเกมเหนือกว่าอะไรก็ดูดีกว่ามาได้ประตู สองศูนย์ จากซาวิโยครับเห็นแบรนาโดซิวาสอดมาหน้าปากประตูคนเดียวบรรจงตักบอลเข้าหัวได้โขกจ่อๆคนเดียวโล่งๆครับ จะไปเหลือซอสอะไรนะครับโอ้โห แล้วครึ่งหลังเนาะก็ถือว่าฮาแลนด์น่าจะทำได้อีกลูกจากช็อตกระชากออกซ้ายแล้วสับไกลอีกนาทีแต่ผู้รักษาประตูไม่พลาดครับพุ่งมาตามปัดไปได้ทิ้งทันนะครับ จบเกมนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับหมดเวลาแมนซิตี้ครับบุกมาชนะบีแอลแบบ สวยสดงดงามนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับไม่ได้หืดจับไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมาย ก็ถือว่ามีความสุขเลยแบบนี้เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับ ทำอะไรก็ดีไปหมดนะตอนนี้ก็ถือว่าทำอะไรก็มีความสุขไปหมดนะครับ สำหรับเบราท์ฮาแลนด์นะครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านี่ยิ้มหวานเลยนะพอใจครับที่แมนซิตี้คว้าชัยชนะนอกบ้านแชมเปี้ยนลีกในรอบปีนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าสร้างความมั่นอกมั่นใจสร้างความกระหายให้กับแข้งแมนซิตี้เข้าไปอีกเนาะอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าสุดๆจริงๆนะครับ ฉะนั้นของเป๊ป กูร์ดิโอล่าครับบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะเขาบอกว่า สนามที่ยากในการมาเยือนเราเล่นได้ดีมากนะท้ายสุดพวกเขามีโอกาส หนึ่งถึงสอง ครั้งแต่เราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นก้าวที่ดีสำหรับเราในทัวร์นาเมนต์นี้ พูดถึงการใช้งานริโก้ รูวิสในตำแหน่งกองกลางเขาบอกว่าผมมั่นใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นของเราเห็นนะครับริโก้ รูวิสยืนตำแหน่งนั้นได้ดีและรู้ว่าเขาจะทำอะไรผมชอบนักเตะคนนี้ผมชอบนักเตะแบบนี้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเขารู้ดีว่าต้องเคลื่อนที่เมื่อไหร่และผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างมากเลย เป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ใช่แค่เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์เท่านั้นที่ยิงประตูได้และเรายังมีโอกาสจากคนอื่นอีกด้วยผลกระทบจากไรยานเชกี้แล้วก็ตียานี่ไรสเตอร์ก็จะเยี่ยมเหมือนกันผมผิดหวังเล็กน้อยกับผลการแข่งขันที่โมนาโกเราสร้างโอกาสได้แต่ไม่ชนะและเราเล่นแบบเดิมในวันนี้แต่วันนี้เราทำประตูได้ทีมในลาลิก้าแข็งแกร่งมากๆนะและพวกเขาเนี่ยยังมีผู้จัดการทีมระดับท็อปผมพอใจมากกับสิ่งที่เราทำได้ พูดถึงนิโก้กอนซาเลสเขาก็บอกว่าเขาเจ็บบริเวณเท้าหวังว่าจะไม่มีอะไรซีเรียสพูดถึงชัยชนะนอกบ้านในแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบปีเขาบอกว่า ฤดูกาลที่แล้วไม่ดีสถิติของเราในแชมเปี้ยนลีกลีกที่ปีที่แล้วเนี่ยเราแพ้นะแต่ก็ไม่เป็นไร โดยส่วนตัวผมสถิติก็ไม่ได้แย่แต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับเราบรรยากาศและฟอร์มการเล่นของทีมตอนนี้ทำให้ผมรู้สึกโอเคนะครับ ไปดูในส่วนโยโคเรสกันหน่อยครับเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลครับ รัวตราหมีครึ่งหลัง สี่ศูนย์ โยโคเรสโอ้โหหายฝืดครับกดเบิ้ลเลยนะ แล้วก็ได้ Match of the Match ไปด้วยครับ หลังเกมครับวิกเตอร์โยโคเรสครับสุดปลื้มครับอาร์เซนอลเปรี้ยงปร้างมากๆนะครับ วิกเตอร์โยโคเรสกองหน้าจากอาร์เซนอลครับพอใจอย่างยิ่งกับผลงานส่วนตัวแล้วก็ผลงานของทีมครับหลังถล่มแอตเลติโกมาดริดราบคาบครับสี่ประตูต่อศูนย์ ศูนย์หน้าสวีเดนอย่างโยโคเรสทำสองประตูแล้วก็คว้ารางวัล Match of the Match นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่า เออผมพอใจมากพวกเขามีโอกาสดีๆหลายครั้งแต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าเราคุมเกมได้การทำได้สี่ประตูและก็เก็บคลีนชีทได้อีกครั้งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเราพยายามทำอย่างต่อเนื่องเราทำสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องเมื่อเราเล่นเกมรับและเมื่อเรามีโอกาสเราก็แข็งแกร่งมากในการคว้าโอกาสเหล่านั้นทั้งสองประตูของผมนั้นยอดเยี่ยมมากผมพยายามทำเต็มที่ตลอดเวลาแล้วก็ทำงานหนักมีส่วนร่วมกับสิ่งต่างๆมากมายซึ่งประตูเหล่านั้นจะต้องมาถึงในอีกไม่ช้า เราอยากทำผลงานให้ดีเราอยากชนะเกมการแข่งขันแต่ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลเราจะทำทีละเกมแม้มันจะฟังดูน่าเบื่อก็ตามนะครับ ในส่วนของมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ปลื้มโยเคเรสเนี่ยซันโวชี้ทำงานหนักเพื่อทีมมาตลอดนะครับ ฉะนั้นของอาร์เตต้ากุซืออาร์เซนอลครับปลื้มใจครับหลังเห็นวิกเตอร์โยเคเรสทำสองประตูในเกมถล่มแอตมาดริดเมื่อคืนนะครับชี้ว่าโยเคเรสเนี่ยสมควรได้รับหลังการทำงานหนักเพื่อทีมนะครับฉะนั้นอาร์เตต้าบอกว่า มันเป็นเกมที่ยากหลังจากได้ประตูพวกเขาก็เปิดเกมรุกมากขึ้นและเราก็หาพื้นที่ได้ง่ายขึ้นผมพอใจกับผลการแข่งขันมากในเกมระดับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคุณต้องจำเป็นต้องยกระดับขึ้นสูงแน่นอนและแน่นอนว่าเราทำได้ในช่วงเกมที่มันดีมากๆผมดีใจด้วย เขาก็พูดถึงโยโคเรสครับที่ทำสองประตูเขาบอกว่าดีใจมากนะเพราะเขาสมควรได้รับมันความขยันที่เขานำมาสู่ทีมนั้นมันยอดเยี่ยมมากจริงๆเราให้คุณค่ากับหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำเพื่อทีมมันเป็นรอยยิ้มที่สดใสที่สุดบนใบหน้าของเขาในวันนี้และมองไปยังเพื่อนร่วมทีมของเราด้วย หวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของจังหวะที่สวยงาม พูดถึงลูกตั้งเตะของดีแคนไรท์เขาบอกว่า มันยอดเยี่ยมมากนะเราน่าจะทำประตูได้ในช่วงครึ่งแรกแต่เรามีศักยภาพที่จะทำประตูแบบนั้นได้อยู่แล้วและนักเตะคนอื่นๆก็ทำประตูได้เราต้องการพัฒนาต่อไปแล้วก็รักษาความต่อเนื่องต่อไปพูดถึงการสร้างความเชื่อมั่นกับแฟนบอลเขาบอกว่า มันสร้างความสามัคคีที่ดีขึ้นระหว่างเรากับกองเชียร์ความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะในวงการกีฬาตอนนี้เรามาโฟกัสกับเกมวันอาทิตย์กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทาง มิเกลอาร์เตต้านะครับโอ้โหถล่มยับเยินครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับแอนมาดริดก็โดนเยอะเกินนะครับโอ้โหนั่นแหละฮะก็ถือว่ามีประเด็นครับเดี๋ยวมาตามต่อครับข่าวสารบึกๆเลยฮะ